สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสองตัวล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอ่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าว่าซั่นมาหนึ่งห้าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกห้าเพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เก้าศูนย์และเก้าสองงวดมังหันสองคู่งวดนี้สี่คู่จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสจการช่างว่าสั่นเฉพาะข้างเทิงเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะเฉพาะสองตัวบนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มามาเบิ่งค่ะเพิ่นว่าหนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกห้า เอ่อศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดและศูนย์เก้ามาเบิ่งอีกฝั่งทั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า ห้าเก้าและแปดเก้าเนาะจ้าพี่น้องกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตัวเดียวบนว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่ามาตัวเดียวบนว่าสั่นเนาะค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสี่เจ็ดสองพี่น้องสี่เจ็ดสองวิ่งสองตัวเดียวว่าสั่นเนาะจ้ะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดชายกูลเนาะค่ะสรุปมาแล้วสรุปบนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่ามาเบิ่งเพิ่นจับสามตัวเทิงให้เนาะจ้ะสองแปดเจ็ด สองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองหนึ่งสามและสองหนึ่งศูนย์ สองตัวเพิ่นบอกว่าแปดศูนย์ แปดสาม หนึ่งสาม แปดหนึ่ง หนึ่งสอง แปดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสองและศูนย์หนึ่งอันนี้คือแนวทางของแอดชายกูลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่า แอดจิตจาวสันเพิ่นบอกว่าเด่นเก้าเนาะจ้า เพิ่นให้มาก็มีเอ่อ เก้าสามเก้าห้า สามเจ็ดเก้าเจ็ดสามตัวคือห้าเก้าสามและหนึ่งห้าเก้าว่าสั่นอันนี้คือแนวทางของแอดจิตจ่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยเบียร์เนาะค่ะผู้ใดรอแนวทางเสี่ยเบียร์มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้หนึ่งให้หนึ่งบนมาลางเนาะพี่น้องค่ะมาหนึ่งลางงวดนี้ให้ศูนย์บนจ้ะพี่น้องจ้าแล้วงวดที่แล้วให้ศูนย์บน ออกศูนย์หกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางแล้วงวดนี้เพิ่นให้สี่บนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ๋อเพิ่นให้ศูนย์ล่างมาศูนย์บนให้หนึ่งละให้หนึ่งบนมาหนึ่งล่างให้ศูนย์ล่างมาศูนย์บนงวดนี้ให้ศูนย์บน ให้ศูนย์บน ให้สี่ล่าง จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องค่ะวิ่งศูนย์บนวิ่งสี่ล่างอันนี้คือแนวทางของเสี่ยเบียร์พารวยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอ่อ แนวทางของแอดวีละวสันงวดที่แล้วแอดวีลาเราให้ เอ่อแอดวีลาเราให้เก้าศูนย์หกแล้วก็ศูนย์หกเนาะจ้ะพี่น้องมาศูนย์หนึ่งศูนย์หกเนาะจ้ะข้างล่างว่าเขาเนาะพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้ค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าวิ่งบนสามกับหกเนาะจ้ะ ชุดวัดดวงสาม สามหนึ่งสามสามหกสามสามเก้าสองตัวก็คือสามหนึ่งสามหกและสามเก้าฟันชุดเดียว สามสามหก และสามหกจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าแต้มร่วมสิบหน่วยร้อยสิบหน่วยหนึ่งเจ็ดห้าว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะมักตัวใดก็จวดจาดได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซับทวีคูณเนาะจ้ะ แอดซับทวีคูณเราว่าแนวนี้ล่ะพี่น้อง เอ่อเราบอกว่ามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะดับลางสี่เอาแล้วไงว่าสั่นลดเอ่อลดราคาก็ลงก็ได้เด้อว่าสั่นเพิ่นว่าดับสี่ลางว่าสั่นซับทวีคูณเราว่าบาทที่นี่ดับหลักสิบลางคือดับเจ็ดว่าสั่นพี่น้องเจ็ดดับหลัก หลักสี่หลักสิบลางหลักหน่วยมาได้บ่พี่น้องลดต้นทุนว่าสั่นค่ะเพิ่นว่าเนาะกันเหนียวว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าเจ็ดบ่มาหลักสิบลางแต่ว่าสี่ดับทุกหลักลางเนาะพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์สับทวีคูณเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปลายฝันสรุปบนสรุปล่างเนาะจ้ะสรุปล่างมีสามสี่ สามห้า สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้าและแปดห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งข้างเทิงเพิ่นเนาะจ้ะ ข้างบนว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มามี ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม หก สาม แปด สาม เก้า เก้า ศูนย์ และเก้า หก อันนี้คือแนวทางสรุปบนสรุปล่างของแอดปลายฝันเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักแนวทางแอดปลายฝันกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางพอเบลพารวยว่าสันพี่น้องมาเบิ่งค่ะหนึ่งพฤศจิกาเด่นศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก ตัวร่องก็จะเป็นสอง ห้า สี่ สาม แปด ศูนย์ สามตัวคือสาม หก หนึ่งและสอง หก ห้าพอเบลพารวยว่าสันค่ะพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักตัวใดกะจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบลางว่าสั่นเนาะจ้ะหลักสิบล่างงวดนี้ให้มาว่าสั่นจ้าพี่น้องมาเบิ่งว่าสิบล่างเพิ่นให้หยังเนาะจ้าเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้องคะขยายให้ชัดๆเนาะจ้าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วสิบล่างเพิ่นให้หนึ่งแต่ว่างวดนี้สิบล่างเพิ่นให้เจ็ดว่าสั่นมักตัวใดกระจวดจาดได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะผู้ใดมักเจ็ดกะ จวดจาดได้ผู้ใดบ่มักเจ็ดกะ ลดต้นทุนได้เนาะค่ะเมื่อกี้อาจารย์แต่ว่าเพิ่นบอกว่าหลักสิบล่างของอาจารย์สัปตวิคุณหันว่าดับเจ็ดอันนี้เพิ่นให้เด่นเจ็ด แต่ว่ายายไพศรีอยากแนะนำว่าถ้าดับชนเด่นให้เลือกเด่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดน้ำเนาะค่ะเนาะแอดน้ำเราบอกว่าแนวนี้ล่ะ เอ่อแอดน้ำเราว่าสรุปบนบนล่างสรุปมาให้เลยว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นว่าสามห้าแปด สามห้าเก้า สองตัวคือสามสาม สามห้า สามแปดและสามเก้าส่วนมากฮอดมือออกสามของยายไพศรีมาแห้งเนาะจ้ะอันเพิ่นอยากถามว่าเลขเด่นยายไพศรีงวดนี้เด่นสามทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องแต่ดับหกมาบ่มั่นใจหกเนาะจ้ะพี่น้องว่าจะดับเอาอยู่เพราะว่างวดที่แล้วดับหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะตัวกันเพิ่นบอกว่าหกสองสองและหกสามสามล่างหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดเน้นหนึ่งหก กับสองหกจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีซื้อเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นให้มางวดที่แล้วเพิ่นให้เข้ามาเบิ่งว่าเพิ่นให้เข้าออกตัวกลับหาหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องข้างเทิงออกศูนย์หกเนาะจ้ามาเบิ่งค่ะว่างวดนี้งวดใหม่ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นเจ็ดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องตัวหนังสือเพิ่นน้อยเนาะจ้ะเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดสองสามสองห้าสองหกสองเจ็ดเลขกำลังวัน สี่เจ็ดเก้าสองสามสี่สรุปคือเพิ่นสรุปให้พี่น้องห้าเจ็ดสองเจ็ดและสองหกว่าสั่นจวดจาดฟาดเบิ่มล่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารว่าสันเพิ่นสรุปมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องสามสามหกมาแห้งค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้งวดที่แล้วอาจารย์อุดมเพิ่นให้หนึ่งห้าขังเทิงแต่ลงลางเนาะจ้ะงวดนี้สามตัวคือสามสามหกแปดสามหกสองตัวคือสามหกกับสามสามข้างล่างแปดศูนย์กับเจ็ดศูนย์เน้นๆแปดศูนย์ว่าสันจ้าพี่น้อง มือนี้เลขสามหกกับสามสามมาแห้งค่ะพี่น้องคะผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอ่าของแอดซักว่าสั่นมาเบิ่งว่าแอดซักเราว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ แอดซักเราว่าจังซี่ละงวดที่แล้วว่าสั่นดูอีกงวดว่าสิมาบ่ว่าสั่นงวดที่แล้วหกกับเก้าว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าหกกับเก้ามาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยงวดที่แล้วหกมาหลักหน่วยเนาะจ้าออกศูนย์หกเนาะพี่น้องมาเบิ่งข้างวันนี้หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกห้า สี่กับหนึ่งบ่มาหลักสิบกะหลักหน่วยว่าสั่นลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักแนวทางของแอดซักเนาะค่ะเนาะ จวดจาดฟาดเบิ่มได้หาแนวมาใส่สี่กับหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง เอ่อ เป็นแนวทางของแอดงามชื่นว่าสั่นจ้าสาเพิ่นบอกว่า รัฐบาลไทยว่าสั่นศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยพี่น้องมักตัวใดกระจวดตัวนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางศิษย์หลวงพ่อโสธรเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะพี่น้อง ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งข้างล่างเพิ่นบอกว่า เอาเน้นๆเพิ่นบอกว่าเอาเน้นๆว่าซั่นเน้นๆเพิ่นคือเก้าสามเก้าห้าและเก้าหกอันนี้คือตัวเน้นเพิ่นตกกันแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแนวทางของศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขพิเศษว่าซั่นพี่น้องคะเลขพิเศษมาแล้วผู้ใดรอเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขพิเศษคือเจ็ดสี่สองแปดศูนย์สามเนาะค่ะสองตัวเพิ่นกับเจ็ดสี่เจ็ดสองสี่สอง แปดศูนย์แปดสามและศูนย์สามศูนย์สามก็มาแห้งเนาะค่ะพี่น้องมือมือว่ามือยายไพ่เห็นเขาเจ้าไปเนาะจ้ะ สั่งกองสลากเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าสั่งกองสลากพระเขาเจ้าสั่งมาสองร้อยใบพี่น้องคะศูนย์สาม สั่งมา ศูนย์สามตัวเดียวแขนๆพี่น้องจ้างวดที่แล้วเขาเจ้าสั่งเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะออกศูนย์หกเนาะงวดนี้เขาเจ้าสั่งศูนย์สามค่ะพี่น้องค่ะสองร้อยใบเขาเจ้าคือสิมั่นใจมาแตาไสคักอันนี้เห็นเขาเจ้าสั่งเห็นเขาเจ้าสั่งตรงๆสั่งแล้วได้เลยพี่น้องจ่ายเงินไปหมื่นกว่าบาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นของอาจารย์อัศนัยเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเราเด่นอีหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเด่นบนเด่นหนึ่งกับเก้ามาหนึ่งหนึ่งหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นหกกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้องคะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะมักตัวใดก็จวดจ้าตัวนั้นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเปิลพารวยเนาะค่ะแอดเปิลพารวยเราบอกว่าแนวนี้ล่ะพี่น้อง เลขตารางเพิ่นมีห้า หนึ่งสองสามแปดเพิ่นเลยจับให้ สองเจ็ดสองแปดสี่สองห้าสามฟันเม็ดเดียวแขนแขนคือห้าสามมาสั่นแอดเปิลแล้วมักห้าสามจ้ะพี่น้องจ้างวดนี้จวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะคันมักแนวทางของแอดเปิลเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขลานทองค่ะพี่น้องคะเลขลานทองมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดรอแนวทางเลขลานทองงวดที่แล้วเลขลานทองให้หาหนึ่งจ้ะ หาหนึ่งมาหนึ่งหาลางเนาะจ้ะงวดนี้ให้สามหนึ่งว่าสั่นพี่น้อง จวดจาดฟาดบึมเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักแนวทางเลขวิ่งลานทองเนาะจ้ะเลขลานทองเนาะจ้ะจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องสามหนึ่งตัวเดียวแค้นๆ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนาเนาะค่ะแอดนาฟาดบนตัวเดียวแคนๆหกหนึ่งสามตัวเดียวกันกับเลขลานทองเมื่อกี้เลยเนาะจ้ะเอ่อเพิ่นก็ให้มาหกหนึ่งหนึ่งสามหกสามตัวกันคือหกศูนย์สามว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้อันนี้คือแนวทางของแอดนาเนาะค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของ แอดมิสเตอร์บอลเนาะจ้ะมิสเตอร์บอลงวดที่แล้วเข้าเนาะค่ะพี่น้องคะเข้าทั้งล่างทั้งเทิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ่อแอดมิสเตอร์บอลงวดที่แล้ว เทิงเข่าตรงล่างเข่าตกกลับเนาะจ้ะเฮามาตามต่อจ้างวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะค่ะพี่น้องคะมิสเตอร์บอลของแท้แน่นอนเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสามตัว มาเบิ่งว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะ เจ็ดศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ หกหนึ่งสี่ หกศูนย์สาม เก้าหนึ่งสี่ เก้าศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์สี่ สองตัว ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งสี่ และเก้าห้าพี่น้องจ๋ามิสเตอร์บอลเน้นตัวเดียวคือเก้าสี่เอ้ยศูนย์สี่เนาะจ้าพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางแต่ว่างวดที่แล้วตัวเน้นเพิ่นกับบ่เข้าเด้พี่น้องเพิ่นเข้าตัวตัวบ่เน้นตลอดอันนี้ผู้ใดมักแนวทางของมิสเตอร์บอลเนาะจ้ะของแท้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางค่ะขอให้เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะก็ ยายไพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่คอยเป็นกำลังใจให้มาตลอดเนาะจ้ะเนาะค่ะบ่มีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่มียายไพรสีมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเนาะค่ะก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า